สวัสดีครับผม KPCP DIY นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้การผูกลูกถ้วยหางหนูนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือเป็นลูกถ้วยที่ เราจะทำการยึดติดกับผนังบ้านของเรานะครับผมอาจจะเป็นผนังที่เป็นผนังไม้ หรือว่าเป็นแบบผนังปูนก็ได้นะครับผม อันนี้นะครับลักษณะลูกถ้วยหางหนูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกถ้วยขนาดเล็กนะครับผมนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีตัวเกลียวปล่อยนะครับผมนะครับ อันนี้ถ้าเป็นไม้เราก็ใช้ดอกสว่านทำการเจาะไม้เข้าไปก่อนอย่างเช่นที่ผมทำการเจาะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถหมุนนะครับลูกถ้วยหางหนูนี้เข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วถ้าบ้านของเพื่อนๆนะครับเป็นผนังปูนนะครับ เราก็ใช้ดอกเจาะปูนนำเข้าไปก่อนแล้วก็ใช้พุกพลาสติกนะครับผมนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ขันล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่งอ่านี่นะครับตัวนี้ผมได้ขั้นทำการขันไว้ อันนี้ครับตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่สองเดี๋ยวผมจะมาทำการผูกให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมกันนะครับลักษณะการผูกนะครับอ่าอันนี้ผมก็จะทำการขันเข้าไปก่อนนะครับผม ว่าบางครั้งเราก็อาจจะได้เดินสายเมนนะครับติดไปกับผนังตัวบ้านของเรานะครับผม อ่าถ้าใช้เป็นลูกถ้วยหางหนูอย่างนี้นะครับก็จะสะดวกกว่าแล้วก็ทำให้เกิดความสวยงามกว่านะครับถ้าใช้แหลกก็จะไม่ไม่สวยงามนะครับผม อ่ะอันนี้ผมในลักษณะนี้นะครับ อ่ะแล้วเราก็ทำการสอดสายไฟเข้าไปนะครับผมอ่ะอันนี้ผมมีสาย ขนาดเบอร์สิบอยู่นะครับผมอ่ะผมก็จะใช้เป็นสายเบอร์สิบเป็นสายเมนแล้วกันนะครับผม เราก็จะทำการสอดเข้าไปนะครับ นะครับสอดเข้าไปที่ลูกถ้วยหางหนูนะครับผม ไว้ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการปรับมุมกล้องให้สูงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆดูได้ง่ายๆนะครับผม ลวดที่ เราจะใช้ก็ต้องเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับผมนะครับถ้าเราไปซื้อนี่นะครับผมซื้อมาก็จะเป็นขดในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะมา ทำการคลายออกนะครับผม ที่เราจะใช้นะครับก็จะประมาณสัก หกสิบเซนนะครับหกสิบเซนก็ประมาณสักแขนหนึ่งของเรานะครับผม นะครับประมาณสักหกสิบเซนนะครับ ประมาณแขนหนึ่งนะครับ เราคลี่ออกแล้วเราก็ทำการใช้ผ้านะครับผม นะครับทำการรีดก่อนนะครับผม จับดึงเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้เส้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการตัดเลยนะครับผม ใช้ประมาณสักหกสิบเซนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลยนะครับผม เราก็จะลักษณะเหมือนเราทำการแบ่งครึ่งลวดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนี่ผมงอไว้ตรงประมาณนี้นะครับ เราก็จะทำการสอดนะครับ นะครับสอดเข้าไป ตรงใต้สายไฟนะครับผมนะครับ นะครับด้านล่างของสายไฟนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เอาเฉียงไปอย่างนี้นะครับผม จากด้านล่างนะครับ อันนี้เราทำการมาร์คครึ่งไว้นะครับประมาณนี้ อันนี้นะครับผม อันนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ นะครับเส้นด้านขวามือนะครับผม นะครับ เราก็จะทำการ ขวางนี่นะครับ งอขึ้นนะครับผมงอขึ้นแล้วก็ทำการหักลงนะครับ หักลงนะครับผม แล้วก็ ม้วนนะครับม้วนไปทางด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับผม ม้วนไปทางด้านหลังอีกหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ดึงนะครับ ดึงให้แน่นเลยนะครับผม อันนี้นะครับ เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเส้นทางด้านซ้ายมือนะครับผม ซ้ายมือก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ เราก็จะตั้งขึ้นนะครับผม นะครับแล้วก็ทำการม้วน นะครับ ทับสายไฟนะครับ ไปทางด้านหลังนะครับผมสอดเข้าไปทางด้านหลัง นี่นะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับผม สอดทับไปทางด้านหลังนะครับ เส้นนี้นะครับเส้นขวามือเราก็จะทำการพับ พับมาอย่างนี้นะครับ เส้นซ้ายมือ ทับด้านล่าง มาทางด้านขวานะครับผม อันนี้นะครับ นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมซูมนิดนึงแล้วกัน อ่ะนี่นะครับ แล้วก็ทำการพับขึ้นมาด้านบนนะครับผม เส้นขวามือนะครับ แล้วก็ไขว้นะครับ พับ พับเส้นนี้นะครับผม แล้วก็ดึงเลยนะครับ ลองง้างเส้นนี้ขึ้นนิดหนึ่งนะครับนะครับเส้นนี้นะครับผม ไขว้ไปทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังของสายเส้นทางซ้ายมือนะครับผม แล้วก็ทำการดึงนะครับ ดึง แล้วก็ม้วนเลยนะครับผม เพื่อนๆก็ม้วนได้เลยนะครับ ผมอาจจะทำไม่ค่อยถนัดเพราะติดติดกล้องนะครับผม อย่างนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวทางเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เราก็ ไขว้ไปทางตรงด้านล่างนะครับผมนะครับ อ้อมไปนะครับ อ้อมไปทางด้านล่าง นะครับ แล้วก็สอดเข้าไปทางด้านหลังนะครับผม อย่างนี้นะครับ สอดเข้าไปทางด้านหลัง นี่นะครับผมแล้วดึงนะครับดึงให้ตึง แล้วก็ม้วนเลยนะครับผม อันนี้นะครับ ใช้หัวแม่มือกดไว้หน่อยก็ได้ครับผม อ่านี่นะครับม้วนเลยนะครับ อันนี้เราพันไปหกประมาณหกรอบ ถ้าเราทำชำนาญแล้วแป๊บเดียวนะครับผมที่จริงมันแป๊บเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ อีกรอบหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับผม ที่เลยมาหน่อยเราก็ตัดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมสูงกันนะครับผม เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูมุมสูงนะครับ นี่นะครับผม เส้นลวดของเราก็จะไขว้กันนะครับผม เหมือนเป็นกากบาทนะครับ อาจจะเป็นกากบาทอย่างนี้เลยนะครับผม อาจจะไขว้กันทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับก็จะเป็นลักษณะเดียวกันทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูอีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวอันนี้เราเสร็จแล้วนะครับเราก็จะผูกอีกหนึ่งลูกนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมเลยนะครับผม นะครับเส้นลวดของเราก็เหมือนเดิมนะครับก็ประมาณ หนึ่งแขนของเรานะครับประมาณสักหกสิบเซนนะครับผม เดี๋ยวผมทำการตัดแป๊บหนึ่งนะครับ มาเรามาเริ่มลูกที่สองกันเลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราทำการสอด ลวดอลูมิเนียมเข้าไป ตรงใต้สายไฟนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ขวามือก็ งอขึ้นนะครับ แล้วก็ม้วนทับสายไฟนะครับ ไปทางด้านหลังนะครับผม นะครับแล้วก็ยกขึ้นนะครับดึงนะครับผม อ่าอย่างนี้นะครับ แล้วเส้น ด้านซ้ายนะครับ เราก็ม้วน นะครับผม เราก็ม้วนไป ด้านหลังนะครับผม แล้วก็ดึงนะครับ เส้นด้านขวาก็ดึงขึ้นด้านซ้ายก็ดึงลงนะครับผม นี่นะครับให้แน่นนะครับ แล้วด้านขวาก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไขว้มานะครับ ด้านซ้ายนะครับ ไขว้มาลักษณะนี้ เส้นด้านด้านซ้ายไขว้มาทางด้านขวานะครับ นะครับ แล้วก็ ด้านล่างนะครับเส้นด้านซ้ายนะครับผมก็ไขว้ขึ้นไปด้านบนเลยนะครับผม นะครับ นะครับ ไขว้เข้าไปด้านบนอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ม้วนได้เลยนะครับ แล้วก็ เส้นสายไฟเส้นนี้นะครับเราก็กดเข้าไปนิดนึงกดให้ไปชนตัวด้านในนะครับผม เส้นนี้เราก็ง้างขึ้นนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับผม สายไฟเราตึงแล้วปุ๊บเราก็ดึงนะครับดึงเส้นนี้นะครับ แล้วก็ทำการม้วนได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นอยู่นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็ดึงตึงนะครับ ดึงให้ตึง แล้วก็อ้อมลงไปด้านล่างนะครับผม แล้วก็ไขว้ไปทางด้านหลังของเส้นนี้นะครับทางด้านขวามือ นะครับ ไขว้ไปนะครับดึงขึ้นดึงให้แน่นๆนะครับผม พอดึงแน่นแล้วก็ ม้วนได้เลยนะครับ ม้วนได้เลยนะครับผม อันนี้ก็หมดพอดีนะครับ ด้านนี้ยาวหน่อยเราก็ตัดออกนะครับผม อ่ะนี่นะครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมถอยกล้องให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม อ่ะนี่นะครับที่เราทำการผูกไป ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับ สำหรับการผูกลูกถ้วยหางหนูนะครับผม ครับผม KPCP DIY สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม